อ่ะสวัสดีครับนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับผมวินซี่บงนิวกับการรีวิวฮีโร่ สามจุดเจ็ด นะ patch สามจุดเจ็ด แบบง่ายๆสั้นๆนะครับสำหรับ night hound นะครับที่เปลี่ยนเฉพาะสกิล ultimate นะครับซึ่งสามารถอัพได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งอะ พออัพเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีชาร์จหนึ่งชาร์จใช่ไหมเอาไว้ทำอะไรใช่ไหมครับ คือเวลามีชาร์จหนึ่งชาร์จเนี่ยเราไปโจมตีหรือใช้สกิลเนี่ยตัวเราจะไม่เปิดเผยออกจากการล่องหนหรือว่าหายตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวดูครับ
Help me take back this land.
เนี่ยถ้าเกิดว่าล่องหนอยู่อะลูน่าจะยิงไม่โดนเพราะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ อืมแล้วถ้าเกิดว่าเรามีหนึ่งชาร์จเราก็สามารถเข้าไปแจ๊ะได้หนึ่งทีโดยที่ เราก็ยังไม่โผล่ แต่ชาร์จนี่จะเพิ่มเนี่ยต่อเมื่อคุณโจมตีหรือใช้สกิลเท่านั้นเองครับ นี่ฮะพอโจมตีก็จะได้อีกหนึ่งชาร์จแล้วเราหายตัวใหม่ ปึ๊บนี่หายตัวแล้วนะครับก็ไปตีหนึ่งทีปั๊บตีฟรีเอาง่ายๆคือตีฟรีอ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีวอร์ดไม่มีอะไรนี่ตีฟรีแบบ
This seems familiar.
สบายๆอ่ะ อืมนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ night hound ที่ปรับมาเวอร์ชั่นใหม่ ก็เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ